ชุมนุมปาฐกถาธรรมชุด พุทธธรรม ของท่านพุทธทาสภิกขุ บรรยายณพุทธสมาคมแห่งประเทศไทย ระหว่างพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด สงวนลิขสิทธิ์โดย ธรรมทานมูลนิธิ สวนโมกข์ชัยยา ทางช่อง AMJ Studio ได้รับอนุญาตจากสวนโมกข์กรุงเทพ ให้อ่านเพื่อเผยแพร่เป็นสาธารณประโยชน์ได้ จึงขอขอบคุณสวนโมกข์กรุงเทพมาณโอกาสนี้ ทุกท่านที่ได้ฟังแล้ว หากเห็นว่าเป็นประโยชน์ สามารถนำไปแบ่งปันและเผยแพร่ต่อได้ ขอบคุณค่ะ ปาฐกถาเรื่องธรรมจักรวรรดิ แสดงโดยภิกขุพุทธทาสอินทปัญโย ณ มหามกุฏราชวิทยาลัย วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาที เพื่อนสหธรรมิกและสุภาพชนทั้งหลาย มีความยินดีที่ได้มาพบปะและแลกเปลี่ยนความรู้ เผยแพร่ธรรมะเป็นประโยชน์ของนักศึกษาร่วมกัน ที่จะได้พบปะเพื่อศึกษาและเข้าใจพระพุทธศาสนา ส่วนที่ยังไม่เด่นขึ้นเท่าที่ควรจะเป็น ครั้งนี้จะพูดเรื่องธรรมจักรวรรดิ ความจริงชื่อไม่เป็นของสำคัญ ความหมายก็หมายถึงจักรวรรดิของธรรม ได้ยินได้ฟังกันมาหลายประการ ณ ที่นี้หมายถึงความจริงอันศักดิ์สิทธิ์ที่มีอำนาจบังคับถึงสิ่งทุกสิ่งอันอยู่ในจักรวรรดิ คือขอบเขตที่อยู่ภายใต้ของสัจธรรม ถ้าเรารู้จักก็แปลว่า สามารถจะทำตนให้เหมาะกับสิ่งทั้งปวงได้ ถ้าสิ่งทั้งปวงไม่ใช่ตัวตน และตัวเราเองยังคงเป็นตัวตนอยู่ ก็ทำอะไรไม่ได้ ต้องรู้จักทุกๆสิ่ง รวมทั้งตัวเองด้วย เราจะได้พิจารณากันสืบไป เบื้องต้นขอทำความเข้าใจซักซ้อม ในฐานะที่เราเป็นนักศึกษา แต่ผลที่ได้จากการศึกษายังไม่สมกับที่ต้องการ คือรู้สึกว่าขาดหรือบกพร่อง ยังทำความพอใจไม่ได้ ทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่ ก็รู้สึกว่าเข้าใจยาก สลัวสลัว มืดมัว เราจะไปข้างหน้าต่อไปอย่างไรก็มืดมัว นี่แสดงว่าเรายังไม่ได้รับผลเป็นที่พอใจ เมื่อเป็นดังนี้ก็น่าจะพิจารณาก่อนอื่นว่า ทำไมการศึกษาจึงยังให้ความพอใจไม่ได้ ข้อนี้น่าจะเรียกกันตรงๆว่าเป็นความเหลวไหลของนักศึกษา ซึ่งอาจจะมีได้โดยรู้สึกตัวและไม่รู้สึกตัว บางคราวเราขี้เกียจที่จะคิดนึกให้แทงตลอด บางคราวเราก็ขลาด คือไม่รู้ว่าจะเข้าใจโลกไปทำไม ความเกียจคร้านหรือความขลาดก่อให้เกิดความเหลวไหลที่ไม่รู้สึกก็คือเมื่อเริ่มศึกษามีจิตใจไปหลากแนวบางทีสนุกเพลิดเพลินธรรมารมณ์ยั่วยวนเช่นศึกษาพระไตรปิฎกให้ความเพลิดเพลินในภาษาศาสตร์และวรรณคดีสิ่งเหล่านี้ย่อมเป็นเครื่องมึนเมาเสพติดจนไม่รู้สึกตัว ในส่วนปริยัติจึงมีข้อที่จะหลงถ่วงเวลาให้ช้าดังนี้ในทางปฏิบัติก็คล้ายกันนี้แม้ในส่วนสมาธิก็ยังให้ความเพลิดเพลินได้ เพราะเหตุที่เป็นหลักวิชาเป็นแบบทางวิทยาศาสตร์ทำให้คิดเพลิดเพลินจนหลงได้อีกยิ่งกว่านั้นเมื่อจิตได้รับอบรมดีแล้วมีความสามารถเด่นวิตถารปาฏิหาริย์ผิดมนุษย์ธรรมดาเป็นเหตุให้เกิดความเพลิดเพลินได้อีกในทางปฏิบัติมีอย่างนี้ทั้งหมดจึงเป็นเหตุแห่งความเหลวไหลของนักศึกษา ความมุ่งหมายอันแท้จริงคือความค้นพบ ตามที่พระพุทธเจ้าทรงหวังให้ค้นพบสงบสว่างถ้ายังไม่ถึงจุดนี้ก็ยังไม่ถึงที่หวังยังเป็นความเหลวไหลอยู่ชั้นแรกอาจจะตั้งใจจริงเมื่อมุ่งถึงความพ้นทุกข์แต่เมื่อได้ทำไปได้รับผลบางอย่างความมุ่งหมายเลยหยุดแค่ความพอใจในส่วนต้นๆนั้นความยั่วยวนมีหลายอย่างจึงอาจจะดึงดูดนักศึกษาได้ทั้งนี้ทำให้ล่าช้าเป็นเหตุให้ความหมายของสัจธรรมกลายเป็นของอยู่ลึกและเร้นลับ ในที่สุดผลอันนี้ก็ทำให้เกิดโทษทุกข์ได้ต่างๆไม่เฉพาะแต่บุคคลนั้นๆแต่เลยไปถึงสังคมและในที่สุดถึงโลก โลกย่อมมีลักษณะเป็นสมัยครั้งพุทธกาลทุกๆมุมโลกนิยมการศึกษาทางจิตใจ ในประเทศกรีกก็เป็นสมัยปรัชญาทางตะวันออกสุดก็เป็นสมัยขงจื้อซึ่งเกิดขึ้นภายหลังปรินิพพานเพียงแปดปีเท่านั้นครั้นมาสมัยอื่นความเข้าใจทำนองนั้นจืดจางลงกลายเป็นสมัยวัตถุจึงยั่วยวนเพลิดเพลินฉะนั้นโลกจึงลืมไปว่าเราจะเอาชนะความทุกข์ได้ก็แต่โดยอาศัยความคิดเป็นใหญ่โลกมาคิดเสียว่าเราบำบัดทุกข์ได้โดยทางวัตถุสมัยดังกล่าวนี้มีระยะเวลาตั้งศตวรรษศตวรรษ มิใช่ระยะเวลาอันสั้น ความยุ่งยากของโลกทั้งหมดนี้เนื่องมาจากความเหลวไหลของนักศึกษาที่ไม่สามารถศึกษาถึงความจริง และไม่สามารถหยุดยั้งความทุกข์ของโลกได้โทษที่ได้รับคือต้องเสียเวลาอีกนานที่จะรื้อฟื้นขึ้นอีกต้องกินเวลาหลายศตวรรษแต่อย่างไรก็ดีโลกยังคงไม่พ้นอำนาจของธรรม ธรรมยังครอบคลุมโลกอยู่เสมอตลอดอนันตกาล การศึกษาจักรวรรดิของธรรมคือการศึกษาถึงธรรมซึ่งอยู่นอกอำนาจเวลาและขอบเขต ธรรมคืออะไร ซึ่งเราไม่รู้จะเรียกว่าอะไร แต่ใช้กันไปว่าสิ่งสิ่งหนึ่งเท่านั้น ธรรมโดยทั่วไปหมายถึงทุกๆอย่างทุกๆสิ่ง ย่อมเป็นเครื่องแสดงอยู่ในตัวว่าทุกๆอย่างขึ้นอยู่แก่สิ่งสิ่งหนึ่ง ซึ่งคุ้มครองสิ่งทั้งหลายอยู่ สิ่งนั้นในที่นี้เราหมายถึงเจ้าของจักรวรรดิ พระพุทธเจ้าทรงชี้ทางให้เราเข้าถึงสิ่งนั้นๆให้ได้ ทรงเรียกต่างๆ เช่น นิพพาน อสังขตธรรม วิสังขาร ฝั่งโน้นไม่ใช่ฝั่งโน้นฝั่งนี้ดังนี้ ทั้งนี้ก็เพราะสิ่งนั้นไม่ปรากฏแก่มนุษย์ จึงไม่สามารถใช้คำของมนุษย์ได้ จึงทรงใช้คำของมนุษย์ที่ใกล้ชิดที่สุด เช่น นิพพาน ก็แปลว่าดับสนิท เอามาเป็นชื่อ เปรียบว่าเป็นการดับของสังขาร บางทีก็ทรงเรียกว่า อสังขตะ ซึ่งแปลว่าสิ่งที่ไม่มีเหตุปรุงแต่ง วิสังขารก็อย่างเดียวกัน คือไม่มีเหตุปรุงแต่ง และตัวมันเองก็ไม่ปรุงแต่งอะไรด้วย ฝั่งโน้นก็เปรียบว่า สิ่งที่ตรงกันข้าม ที่ว่าไม่ใช่ฝั่งนี้ฝั่งโน้นก็คือ ไม่มีฝั่งอะไรอะไร อยู่กลางนั่นเอง พระพุทธเจ้าทรงชี้สิ่งนี้ไว้โดยชื่อต่างๆกัน ก็เพราะเหตุไม่มีคำเรียกของมนุษย์ แท้จริงมุ่งถึงการกระทำ บุคคลนั้นต้องกระทำ ศาสนาของพระพุทธเจ้าเป็นศาสนาของการกระทำ ถ้ากระทำแล้วความเหลวไหลเกิดขึ้นไม่ได้ อันหนึ่งสิ่งสิ่งนั้นจะปรากฏขึ้นได้ก็แต่โดยการกระทำ ไม่สำเร็จด้วยเพียงแต่การแสวงหา เพราะสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ต้องทำให้เกิดขึ้นในสิ่งที่เราเรียกว่าตัวเราเอง การแสวงหา วิธีแสวงหา สำนัก ไม่เคยช่วยได้มากนัก สำหรับผู้ที่ไม่เคยได้ยินได้ฟังเรื่องนี้ จะแสวงหาก็ควรอยู่ เช่นพระพุทธเจ้าแสวงหาเมื่อแรกออกบวช แต่สำหรับพุทธบริษัทที่พระพุทธเจ้าทรงชี้ทางไว้แล้วนั้น ไม่ต้องแสวงหา อยู่ที่การกระทำเท่านั้น อีกประการหนึ่ง พระพุทธเจ้าทรงวางหลักการกระทำนี้ไว้ โดยไม่ต้องอาศัยหลักแห่งความเชื่อ เพราะความเชื่อเป็นศัตรูแห่งปัญญา เพราะบางทีเราจะไปติดอยู่ที่ความเชื่อ อีกประการหนึ่ง พระพุทธศาสนานี้เป็นศาสนาแห่งการออกไปจากตัว ปัญหาอันใหญ่ยิ่งของผู้ถือศาสนาก็คือ การมีตัวและการออกไปจากตัว ความเข้าใจผิดทำให้เกิดมีตัวขึ้นและเข้าใจว่านี่เป็นตัวเมื่อมีตัวแล้วก็หมดทางที่จะเสาะหาทางที่ตรงกันข้ามคล้ายๆกับเด็กๆเคยได้ยินว่ามีกลางวันกลางคืนแต่ไม่รู้ว่าคืออะไรและที่บรรพชิตเรียกตัวเองว่าอาตมาภาพความมีตัวนี้เมื่อถูกย้อมมากเข้าก็อาจจะหมายไปได้ถึงวัตถุที่ไม่มีจิตใจเช่นเตะกระโถนเพราะความโกรธเป็นต้นทั้งนี้เพราะความยึดถือว่าเป็นตัวแรงกล้าขึ้นก็ยิ่งขยายออกไปใหญ่ไม่มีทางออกไปทางฝ่ายตรงข้ามเมื่อมีตัวเช่นนี้ความรู้สึกก็ถูกปรุงขึ้นโดยความไม่รู้ความหลงปรุงขึ้นเป็นชีวิตชีวิตก็ต้องมีจิตอยู่เสมอแม้เป็นไปโดยหยาบหยาบสิ่งที่เรียกว่าชีวิตตกอยู่ภายในกรอบแห่งความหลงว่ามีตัวอันเป็นอวิชชาทำให้เกิดความรักตัวมีความต้องการเป็นตัวส่วนที่เป็นสังขารคือสากลจักรวาลนี้เพิ่งประกอบกันขึ้นเป็นตัวไม่นานนักเทียบกับอสังขตธรรมที่เป็น eternity คืออนันตกาลเมื่อใดมีอะไรมาทำให้ความรู้สึกเกิดขึ้นว่าไม่มีตัวแล้วรูปนี้ก็ต้องดับสนิทไม่มีอะไรเหลือความไหลเวียนเป็นฟากนี้ส่วนพระนิพพานอยู่ฟากโน้นธรรมจักรวรรดิอยู่ที่ไหนเราจะเทียบกันได้โดยทางตรงกันข้ามดังกล่าวนี้แม้จะนำสากลจักรวาลทั้งสิ้นซึ่งเป็นความไหลเวียนเทียบกับวิสังขารนั้นคล้ายกับขนาดของเม็ดทรายหนึ่งเม็ดกับโลกวิสังขารอยู่นอกเหนือกรอบแห่งกฎของสเปซคือเราอาจจะวัดโลกได้โดยขนาดคือสเปซแต่เราไม่อาจวัดอสังขตธรรมได้ดังกล่าวเมื่อเป็นของเล็กนิดเดียวดังนี้การที่จะเห็นว่าขอบเขตแห่งธรรมะจะตั้งอยู่ที่ไหนนั้นไม่มีความจำเป็นต้องคิดเพราะจะว่าตั้งอยู่ในโลกนี้โลกนี้ก็เล็กเกินไปอีกประการหนึ่งเมื่อเอาหลักแห่งเวลาเข้ามาจับเทียบเคียงก็เห็นได้ว่าสากลจักรวาลนี้ตกอยู่ใต้อำนาจของเวลาฝ่ายอสังขตะไม่มีอายุไม่มีขอบเขตไม่มีเบื้องต้นและไม่มีเบื้องปลายอสังขตธรรมไม่มีการเกิดขึ้นไม่มีการเป็นอยู่ไม่มีการแก่ชราและตายการค้นคว้าทางวิทยาศาสตร์รู้จักโลกได้เพียงไม่กี่ปีมานี้ฝ่ายโลกไม่มีเครื่องมือที่จะจับจะวัดอสังขตธรรมได้เมื่อรู้จักโลกในสถานที่เป็นจริงอย่างไรแล้วเราก็จะรู้จักสิ่งตรงข้ามได้เองถ้าเรารู้จักโลกในฐานที่เป็นตัวเป็นตนแล้ว เราก็จะติดกรงขังอยู่นั่นเอง พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนความหลุดพ้น ก็เพื่อที่จะให้จิตหลุดพ้นจากความกักขังของโลก กล่าวคือรู้จักสิ่งที่ตรงข้ามที่กล่าวแล้วนั่นเอง ความปล่อยวางนั้นเป็นโวหารที่กล่าวขึ้นโดยบุคลาธิสถาน คล้ายๆกับว่าพระนิพพานเป็นฝั่งโน้น เมื่อดังนี้ก็เท่ากับว่าเราจะต้องปล่อยวางฝั่งนี้และหลุดพ้นไปฝั่งโน้นที่เป็นดังนี้ก็เพราะเรายังถือว่ามีตัวเราอยู่ ทีนี้เข้าใจว่าการปล่อยวางแล้วตัวเราก็ยังอยู่อีก จึงเกิดความยุ่งเหยิงยิ่งขึ้น ดังนี้จึงต้องถึงเกณฑ์ให้เชื่อว่า เอาเถอะเมื่อทำไปถึงที่สุด ปล่อยวางไปหมดแล้ว ยังเหลือแต่ตัวก็ค่อยรู้เอาเองเถิดว่าจะเป็นอย่างไร พระพุทธเจ้าท่านให้คติว่า เมื่อหลุดพ้นแล้วจิตจะไปไหน ต่อให้พรหมเทวดามาช่วยกันค้นหา ก็ค้นไม่พบ พระพุทธเจ้าทรงสอนให้พิจารณาถึงทุกข์อันแผดเผาอยู่ทุกวัน คือเกิด แก่ เจ็บ ตาย ทรงสอนว่าวิธีที่จะถึงความหลุดพ้นนั้นคืออะไร พระพุทธเจ้าทรงค้นพบความจริงอันประเสริฐ คืออนัตตา ความไม่มีตัวตน อะไรที่เป็นสังขาร ย่อมอยู่ในความหมุนเวียน จิตก็คือสภาพของธรรมชาติอย่างหนึ่ง เหมือนอย่างดิน น้ำ ลม ไฟนั่นเอง เช่นเดียวกับเวลา ซึ่งเป็นกลางวัน กลางคืน อาจจะเห็นไปว่า กลางวันเป็นอย่างหนึ่ง กลางคืนเป็นอีกอย่างหนึ่ง ทำให้มองเห็นไปว่า ตรงกันข้ามทีเดียว แต่ถ้าจะมองให้ประณีตอีกชั้นหนึ่งจะเห็นว่า ก็เป็นเวลาเหมือนกันนั่นเอง เป็นความไหลเวียน เป็นสายเดียวกันนั่นเอง รูปธรรมก็เช่นเดียวกัน จิตนี้คือสังขารฝ่ายสังคตะฝ่ายโลก ความทุกข์เกิดขึ้น เพราะจิตอันเป็นธรรมชาติลับๆนี้ รับเอาความหลงเข้ามา ถ้ามิใช่อย่างนี้แล้ว จะเห็นโลกเป็นอีกอย่างหนึ่ง สมมุติว่ามีแว่นสองแว่น อันหนึ่งส่องเห็นมีตัวตน อีกอันหนึ่งส่องไม่เห็นมีตัวตน เราก็จะมองเห็นเป็นคนละอย่างไป การที่เราสวมแว่นมีตัวตนติดตามมาแล้ว จึงมีความหลงผิดไปเช่นนี้เอง เข้าใจเอาว่าโลกอันเป็นธรรมชาติล้วนๆเท่านั้น เป็นตัวตนไปได้ พระพุทธเจ้าเป็นสัตว์โลกเช่นเดียวกับเราทั้งหลาย แต่อาศัยเหตุที่เป็นสมัยที่โลกได้รับความกระทบกระเทือนกับความทุกข์มาเป็นลำดับ จึงมีผู้ค้นหาวิธีออกจากโลกโดยเด็ดขาด นักค้นคิดในชมพูทวีปได้ช่วยกันคิดมาโดยลำดับ มีหลายหมู่หลายพวกด้วยกัน จนปรากฏถึงพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงทำให้การคิดของนักคิดชะงักลงได้ คือทรงค้นพบความจริงอันเด็ดขาด คือวิชชาที่เรากำลังเรียนรู้กันอยู่นี้ วิชานี้ทำให้โลกพบกันเข้ากับความพ้นทุกข์ วิชาของพระพุทธเจ้าทำให้เรารู้จักว่ามีสองฝั่ง โลกนี้เป็นฝั่งหนึ่ง วิชานั้นทำให้เรารู้จักโลกโดยแท้จริงในสภาพของมันเอง แล้วก็ยังเห็นถึงอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งเป็นการตรงกันข้าม ฝั่งตรงกันข้ามนี้ก็คือธรรมจักรวรรดิ ซึ่งแม้จะเปรียบฝั่งนี้ฝั่งโน้น ขนาดก็จะไกลกันลิบลับนักก็จริง แต่ก็ปรากฏว่ายังมีอีกฝั่งหนึ่งจริงอยู่ พระพุทธเจ้านอกจากทรงชี้ให้เห็นว่าอัตตามีอย่างไรแล้ว ยังทรงชี้ให้เห็นว่าอนัตตาเป็นอย่างไรอีกด้วย เท่ากับชี้ให้ดูธรรมจักรวรรดิซึ่งเป็นอนันตการ เมื่อเราสวมแว่นตาอัตตาอยู่โดยแนบแน่นเช่นนี้ เพื่อพบของจริงจึงต้องใช้ระบอบแห่งการถอนตัวออก ถ้าฝ้าที่แว่นตามีมาก เราก็ย่อมเห็นโลกเป็นอีกอย่างหนึ่ง ตรงกันข้ามกับที่เป็นจริง ถ้าฝ้าที่ดวงตามีน้อย เราก็เห็นกระจ่างขึ้น ระบอบแห่งการถอนตัวออกนั้นมีหลายอย่างหลายขั้น เช่นศีล สมาธิ ปัญญาเป็นต้น ระบอบนี้มีหลายวิธีต่างๆกัน ผู้ที่ฝ้าหนา สอนให้ยึดตัวไว้ก่อน แต่ให้ดีให้บริสุทธิ์ยิ่งยิ่งขึ้น ส่วนผู้ที่ฝ้าบางแล้ว ก็ทรงสอนให้ปล่อยตัวออกไปเสียเลยอีกชั้นหนึ่ง เมื่อสองพวกนี้มาพบกันเข้า เกิดความเข้าใจผิดคือ ฝ่ายหนึ่งว่ามีตัว อีกฝ่ายหนึ่งว่าไม่มีตัว นักศึกษาย่อมทราบความข้อนี้ดีว่า พระพุทธเจ้าทรงสอนอย่างไร ทีนี้จะย้อนไปกล่าวถึงหลักพระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ความทุกข์ทั้งหลายเกิดขึ้นที่จิต ถ้าจิตยอมรับอวิชชาเข้าหนักแล้ว ก็เป็นทุกข์ คือเข้าทางร้ายทางมืด ฉะนั้นทางพ้นทุกข์ก็เห็นได้ง่ายๆ คือเราดึงจิตมาสู่สภาพแห่งความเป็นกลาง แต่ไม่ใช่ภวังคจิต เป็นจิตกลางประกอบด้วยฌาน คือจิตของพระอรหันต์ ทีนี้จิตจะได้เห็นอะไรบ้าง เรื่องมันก็เป็นว่า คล้ายกับเราถอดแว่นตาอัตตาออกทิ้งเสีย เอาแว่นอันใหม่ใส่ เราก็จะเห็นว่าโลกนี้นิดเดียวเท่ากับเม็ดทราย เมื่อเปรียบกับอสังขตธรรม จิตที่เคยเป็นทุกข์เพราะสวมแว่นตาผิด ก็กลับจะเห็นความจริงเป็นจิตที่อยู่เหนือโลก จึงสรุปว่าความพ้นทุกข์ตรงกันข้ามกับความทุกข์ ธรรมจักรวรรดินี้เป็นสิ่งซึ่งทรงตัวอยู่ได้เอง เป็นแกนที่ตั้งแห่งสังขารทั้งหลาย โลกที่เป็นสากลจักรวาลนี้คุมตัวขึ้นมาเอง เพราะความหลงไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรโดยแท้จริง เพราะเหตุแห่งอวิชชา ตัณหา อุปาทาน ตัวจิตเป็นตัวชีวิตที่หลอกลอการใช้ตัวเอง ทำลายตัวเอง จึงเป็นสิ่งที่ประณีตมาก เป็นสิ่งยอดแห่งวิชา ทางวิทยาศาสตร์คิดค้นอะไรได้ ถ้ามองให้ดี จะเห็นว่าไม่อัศจรรย์ เพราะคิดอะไรอะไรก็หมุนวงอยู่รอบตัวแห่งตัวนั่นเอง ส่วนทางธรรมเรากลับทำลายตัวอันเป็นสิ่งฉุดกางกั้นนั้นเสีย เพื่อความดับพ้นแห่งทุกข์ทั้งมวล จิตที่ยังอยู่แต่ฝั่งนี้ยังไม่รู้ถึงฝั่งโน้น จึงเป็นธรรมดาอยู่เองที่ว่ายังสำนึกว่าตัวเป็นของตัว เราทุกข์เราก็นึกว่าเรากังวลสิ่งสิ่งหนึ่ง เช่นถึงลูกหลานถึงครอบครัว ทำเอารู้สึกเอาว่าความกังวลนั้นเป็นทุกข์ ยังหาได้เข้าใจเลยไปถึงว่า เพราะเรานึกว่าสิ่งเหล่านั้นมีตัว และเรามีตัวต่างหาก จึงทำให้เกิดความกังวลอันนั้นขึ้น พระอริยเจ้าสอนให้วางร่างกายเสียก่อน เพราะเป็นของหยาบ แต่กระนั้นก็ยังยาก เวลาตัวเจ็บ เท้าเจ็บ ก็ว่าตัวเจ็บ แต่อาศัยความพิจารณาอย่างประณีต ก็จะเกิดความละวางได้บ้าง แต่สิ่งที่รุนแรงขึ้นอีกนั้น คือความกังวลทางจิต เป็นห่วงลูกหลาน ครอบครัวของตน ครั้นละวางความห่วงกังวลเสียได้ ก็มาถึงขั้นที่สุด คือตัวของตัวเอง เราไปนึกว่า ตัวจะไปไหน เราจะทำอย่างไร บุญกุศลที่ทำไว้นั้น จะช่วยตัวได้หรือไม่ พระพุทธเจ้าทรงวางหลักไว้อย่างง่ายๆกลางๆว่า ไม่มีอะไรที่ว่าตัวเป็นของตัว มีแต่จิตอันเป็นสภาพกลางๆ ซึ่งไม่ใช่ภวังคจิตอยู่ตามสภาพธรรมชาติ แล้วเมื่อรับเอาตัณหาอุปาทานเข้ามา ก็ก่อรูปก่อความ เข้าใจผิดว่าตัวตนเป็นของตน เพราะเหตุที่ว่าจิตล้วนๆนั้น เป็นของตามสภาพของมันเอง มันถึงไหลเวียน มีเกิดมีดับของมันเองได้ แต่เมื่อมันมาติดกรงขัง คือความเข้าใจว่าเป็นตัวเช่นนี้แล้ว มันจึงดับไม่ได้ เพราะความยึดถือนั้นเอง วันใดเมื่อสภาพนั้นเอง หรือที่เข้าใจว่าตัวเราเป็นของเรานี้ เห็นความจริงโดยแท้ขึ้นว่า ไม่ใช่เป็นตัวตนเองแล้ว สิ่งที่มืดอยู่ก็เป็นความสว่างขึ้นได้ อะไรที่เคยเห็นว่ามืดมัวเช่นว่าจะไปไหนอย่างไร จะกลับสว่างขึ้น อย่างไรก็ดี จิตที่หลุดพ้นแล้ว แม้เป็นอสังขตธรรม ก็เป็นสิ่งที่เป็นธรรมชาติอยู่นั่นเอง เป็นสายเดียวอันยาวยืด ไม่มีความเกิด ความตาย เมื่อเราเห็นคำว่าจักรวรรดิ เราก็เห็นโลกนี้นิดเดียว เราจะเห็นความสว่าง เห็นอะไรเป็นของธรรมดา สวัสดี ทุกท่านที่ได้ฟังแล้ว หากเห็นว่าเป็นประโยชน์ กรุณากดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาด หนังสือเสียงธรรมะตอนใหม่ๆ จากช่อง AMJ Studio นะคะ ขอบคุณค่ะ